คุณรู้ไหมที่ผมบอกตอนคลิปก่อนว่าเดือนนี้จะต้องมีหนังสองเรื่องที่ต้องดูอะเพราะคนรอบตัวผมแม่งจองตัวผมตั้งแต่ก่อนที่หนังเรื่องนี้มันจะเข้าโรงอีกเว้ยเรียกว่าจองตัวได้ปะวะเรียกว่าล็อกคอเอาปืนจ่อหัวเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ลากกูไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเกิดเจอคลิปนี้ขึ้นมาผมก็อยากฝากคำพูดสั้นๆไว้ให้มึงด้วยนะครับ ขอบคุณมึงมากไอ้สัตว์ ในสมัยนี้มีใครบ้างเหรอวะที่ไม่รู้จัก Marvel ค่ายหนังลูกของ Disney ที่สร้างมาเพื่อสร้างหนังแนวซูเปอร์ Hero ของสำนักพิมพ์ Marvel โดยเฉพาะและด้วยความที่ค่ายเนี้ยแม่งมีตัวละครที่น่าจดจำมากเหลือเกินพล็อตเรื่องดีๆมากมายและด้วยการวางแผนที่ดีทำให้หนังซูเปอร์ Hero ของ Marvel เป็นหนึ่งในหนังที่ชอบที่สุดของหลายๆคนเลยส่วนตัวผมว่าหนัง Avengers Endgame คือหนังซูเปอร์ Hero ที่ดีที่สุดของผมเลยนะแต่หลังจาก Endgame แล้วอะหนังที่ค่าย Marvel ทำออกมามันก็ drop ลงเรื่อยๆทำกำไรน้อยลงเรื่อยๆหนังโดนแฟนด่ามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มีหนังซูเปอร์ Hero ใหม่เพิ่งเข้ามาเป็นหนังที่เป็นภาคต่อของซูเปอร์ Hero ที่ผมว่าแม่งน่าจะเป็นตัวละครที่มีคนเกลียดเป็นอันดับต้นๆของ Marvel เลยก็คือกัปตัน Marvel ซูเปอร์ Hero สาวที่มีพลังโคตร โอ พี บินได้ต่อยได้ปล่อยแสงได้ที่แสดงโดยบรีลาสันแล้วปีนี้มันก็มีหนังภาคต่อมาให้เราได้ดูกันชื่อ The Marvels ที่มีกัปตันแลมโบ้ที่รับบทโดยทีโอนาแพริสและคาเมล่าคานที่รับบทโดยไอมันวาลานีมาร่วมแสดงด้วยแต่ คุณเชื่อไหมการที่คุณจะดูหนังเรื่องนี้เข้าใจคุณต้องดู The First Avenger กัปตันอเมริกากัปตัน Marvel Avenger Infinite War Avenger Endgame WandaVision แล้วก็ Miss Marvel ก่อนเออลืมไปแม่งยังมี Secret Invasion อีกเรื่องหนึ่งนี่หว่าที่ต้องดูถึงจะดูหนังเรื่องเหี้ยนี่รู้เรื่องซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าจะดูหนังพวกนี้จบการที่ต้องมองจอนานๆแบบเนี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อตาล้าสัสๆเลยเว้ยผมก็เลยอยากจะแนะนำแว่น Ophtus แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ที่ทำให้คุณสามารถจ้องหน้าจอได้นานมากขึ้นครับคุณรู้ปะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปดูหนัง The Marvels เนี่ยคุณต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะดูหนังเหี้ยนี่รู้เรื่องคุณต้องใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบแปด นาที ห้าสิบเก้า วินาทีในการดูหนังพวกเนี้ยก่อนที่จะไปดูหนังเรื่อง The Marvels ตาคุณจะฉ่ำมากกว่าจะดูหนังทั้งหมดจบทำให้ถ้าคุณมีแว่น Ophtus แว่นที่สามารถทำให้ดูหน้าจอได้นานขึ้นคุณก็จะสามารถผ่าน สิบเก้า ชั่วโมงมาราธอนนี้ได้อย่างไม่ปวดตาเลยรวมทั้งแว่นตาเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อใช้หูฟังแบบ full size ทำให้คุณสามารถดูหนังทั้งหมดแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Dolby Surround ได้แบบไม่ปวดตาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจคุณสามารถติดต่อไปที่เพจ Ophtus แล้วบอกเขาว่าอยากมาใส่แว่นดูแมวที่ห้องผมไหมจ๊ะพร้อมใส่โค้ด จี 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 ก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทแล้วเขาก็จะบอกว่าแมวบ้านผัวกูก็มีจะมาดูกับผัวกูไหมล่ะด้วยนะครับโอเคโฆษณาน่าจะนานพอที่ทุกคนไปดูหนังพวกนี้กันจบแล้วงั้นเรามาเริ่มเนื้อเรื่องคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับการผจญภัยในอวกาศของกัปตัน Marvel ที่จู่ๆทุกครั้งที่ใช้พลังจะต้องสลับที่กับมิส Marvel กับกัปตันแรมโบ้ทุกครั้งทั้งสามคนก็เลยต้องเดินทางทั่วจักรวาลเพื่อหาต้นตอมันเกิดจากอะไร พร้อมทั้งเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันด้วย แต่ระหว่างทางจะเจอกับตัวร้ายชื่อคาเบนที่ต้องการจะใช้กำไลของคาเมล่าคานเพื่อเปิด portal แล้วขโมย resource ของดาวดวงอื่นๆ เพื่อที่จะไปกู้ดาวของตัวเองที่กำลังจะตายด้วย แล้วเพราะอะไรดวงดาวดวงนี้ถึงตายทำไม Hero สามตัวถึงสลับกันตอนใช้พลังตลอด ตัวร้ายเป็นใคร มาจากไหนทำอะไรได้บ้าง กัปตัน Marvel ทำอะไรชิบหายอีก แล้วแมวมันจะน่ารักขนาดไหน คุณสามารถหาคำตอบหรือเพิ่มคำถามก็ไม่รู้นะ ได้ในโรงหนังใกล้บ้านคุณได้เลยครับ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าข้อดีหรือข้อเสียนะ เรามาตอบคำถามที่ทุกคนมีอยู่ในใจก่อนดีกว่า หนังภาคแรกแม่ง woke ชิบหายเลย ภาคนี้จะ woke เหมือนภาคแรกไหม ผมตอบได้เลย มันมีความ woke อยู่ในหนังเว้ย แต่มันไม่ได้มีเยอะจนเหมือนโดนยัดเยียดจนน่าหมั่นไส้เหมือนภาคแรกเลย มันทำอย่างนี้เว้ย มัน nerf ไอ คิว ของตัวละครผู้ชายลงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ตัวละครชายมันโง่ลง แล้วกลายเป็นสร้างมาเพื่อตบมุกแทน หรือทำอะไรที่มันติงตองติงตอง เพื่อให้มันตลกอ่ะ มาทำอย่างนี้เพื่อลดความเด่นของตัวละครชายลง เพื่อให้ตัวหญิงเนี่ยมันมีความเด่นมากขึ้น และแสดงความเก่งได้มากขึ้นแค่นั้นทำให้ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้มันชิบหายเพราะความ woke ไหม ไม่นะ ไม่ได้รู้สึกว่าความเหี้ยของหนังมันอยู่ตรงนี้เลย แต่มันมีปัญหาอื่นที่เหี้ยกว่าเรื่อง woke woke อีกเยอะเลยเว้ย แต่เราจะมาว่ากันทีหลัง เพราะเราจะมาเริ่มจากข้อดีของหนังกันก่อน ข้อดีอย่างแรกเลยนะ คือผมชอบคามาล่าข่านที่แสดงโดยไอมานเวลานี่นะ มันเป็นตัวละครที่ดูสนุก และเราได้เห็นการเติบโตของตัวละครมากที่สุดในบรรดา Marvel ทั้งสามตัวเลย เวลาที่ตัวละครตัวนี้มันออกมา มันขโมยซีนของทุกคนไปเลยนะ ดูสนุก ถึงแม้ว่าแรกๆมันจะน่ารำคาญไปหน่อยก็เหอะ แต่ตัวละครมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วหลังๆมันก็โตขึ้น ทำให้ผมเดินออกจากโรงมาแล้วไม่รู้สึกเกลียดตัวละครตัวนี้เลย กลับชอบมันมากขึ้นด้วยซ้ำ ข้อดีต่อมาเลย คือหนัง Marvel สมัยเนี้ยมันทำมาสำหรับเด็กมากขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่เพิ่มความเป็นเด็กผู้หญิงเข้ามามากกว่าปกติแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าผู้ชายมันดูแล้วมันไม่สนุกนะ มันมีฉากต่อสู้ มันมีฉากบู๊ มันมีการยิง beam ใส่กัน มันก็ดูสนุกแหละ แต่ว่าสำหรับเด็กผู้หญิงแล้วอะหนังเรื่องนี้มันมีความสนุกมากๆเลยเว้ย มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กผู้หญิงอยากจะดู ความสนุกก็มี ความน่ารักก็เยอะ ความเป็นเจ้าหญิง Disney ที่ไม่รู้แม่งมีได้ยังไงยังมีเลยทำให้หนังเรื่องนี้เหมาะแก่การพาลูกสาว น้องสาว หรือใครก็ตามที่มีความเป็นเจ้าหญิง Disney อยู่ในใจ ก็จะดูสนุกและหลงไปกับความน่ารักของมันเหมือนกัน แล้วก็ แค่นี้แหละ สัตว์แม่งข้อดีน้อยไปหน่อยปะวะ เชี่ยเดี๋ยวหาว่าลำเอียง อ่ะ เดี๋ยวผมแถมให้อีกอันหนึ่งแล้วกัน คือตอนที่ผมไปดูในโรงอ่ะ มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่โผล่มาเว้ย แล้วผมจำไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไร ชื่ออะไร มาจากไหนก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่ตลกคือผมอ่ะ ได้ยินเสียงคนข้างหลังกระซิบกันเว้ย ประมาณว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ เหมือนกับกูเลย ก็เป็น moment ในโรงที่ได้ยิ้มมุมปาก ทำให้ประสบการณ์การดูหนังมันดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกัน แต่มันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันเว้ย ว่าเดี๋ยวนี้การดูหนัง Marvel แม่งยากชิบหายเลย ต้องใช้ความรู้และเวลาในการศึกษาเยอะมากๆ ถึงจะสามารถดูหนังของแม่งได้สนุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แค่นั้นแหละข้อดีที่ผมนึกออก แต่กูเจอข้อเสียเยอะมากๆจนน่าหงุดหงิดเลยเว้ย อย่างแรกนะ เรื่องแมวที่คนส่วนใหญ่ที่คิดว่าเป็นข้อดีอ่ะ ผมกลับมองว่าเป็นข้อเสียว่ะ คือมันน่ารักอะใช่ แต่ถ้าเกิดคุณตามข่าวอ่ะ มันจะมีข่าวออกมาเว้ยว่าบรีลาสันนะเขาแพ้ขนแมวทำให้เวลาฉากไหนที่ออกมาคู่กับแมว จะต้องใช้ ซี จี ทุกครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ซี จี น่ารักดี แต่เราจะรู้สึกได้เลยว่าบรีลาสันน่ะไม่ได้แสดงกับแมวอ่ะ คือทุกครั้งที่กัปตัน Marvel มันออกมาในฉาก มันจะรู้สึกเหมือนแมวแม่งเป็นส่วนเกินของฉากตลอดเลย คือผมดูแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าแมวมันอยู่ในสายตาของแม่งเลยอ่ะบรีลาสันไม่สามารถแสดงให้เราเชื่อได้เลย ว่ามีแมวอยู่ในฉากนั้นๆแทนที่ทำให้จะเป็นข้อดีว่าแมวน่ารัก แต่ผมกลับว่าเป็นข้อเสียมากกว่า เพราะมันแสดงให้เห็นว่าบรีลาสันมันแสดงออกมาห่วยอ่ะ แล้วพอพูดถึงความสัมพันธ์แล้ว ผมไม่ค่อยเชื่อว่าไอ้ Hero สามตัวเนี้ยมันสนิทกันน่ะ ตอนกลางเรื่องมันเหมือนจะมีเว้ย มันเหมือนจะใกล้แล้ว แต่พอตอนจบรู้สึกว่าแม่งห่างเหินชิบหายเลย หนังมันใช้เวลาร่วมกันน้อยเกินไป บวกกับตอนช่วงสุดท้ายของเรื่องที่มันไม่มีtouching moment อะไรเลย จนไม่ได้รู้สึกว่าทั้งสามคนเป็นทีมเดียวกัน หรือสนิทกันมากมายอะไร ดูเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่มาทำภารกิจกัน จบก็แยกย้ายไปทำอย่างอื่นมากกว่า เออพูดถึงภารกิจ หนังเรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพล็อตเกมนิดหน่อยเว้ย เพราะว่ามันมีside quest ครับ คือก่อนที่มันจะไปสู้กับตัวร้ายใหญ่สุดอะพวกแม่งสามคนต้องไปทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้ในดาวต่างๆก่อน เหมือนพล็อตมันบังคับให้ไปทำอะซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรนะสำหรับหนัง Marvel สมัยนี้ที่แทบทุกเรื่องแม่งมี side quest แต่ side quest เรื่องนี้มันฝืนไปหน่อยว่ะ มันมีสองอันไว้ที่ผมไม่ชอบเลย อันหนึงเป็น side quest ที่ทำออกมาเหมือนเรายังเล่นเกมไม่จบ แต่หนังมันตัดจบซะก่อน แล้วก็ถูกลืมไปเลย ส่วนอีกอันหนึงเหมือนสร้างมาเพื่อตลกและน่ารักอย่างเดียวเลย ซึ่งมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีเลยก็ได้ เออ ฉากแรกมันได้character development นิดหน่อยเว้ย แต่พอถูกตัดจบแล้วหนังมันลืมไปเลยแบบเนี้ย มันทำให้รู้สึกเหมือนมันยังคิดออกมาได้ไม่ดีพอ เลยรู้สึกเหมือนมันเอาการ์ตูนสี่เล่มมายัดรวมกันกลายเป็นหนังเรื่องเดียวมากกว่า ซึ่งไอ้ side quest ตัดจบเนี่ยแม่งก็มาจากการอธิบายของหนังที่โคตรห่วยเลย คือผมเข้าใจนะ ที่หนังมันไม่ได้อธิบายเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ของพวกตัวหลักอ่ะ อันนี้ผมเข้าใจเลย แม่งให้เราไปตามดูหนังตามดูซีรีส์ก่อนที่จะมาดูหนังเรื่องนี้ แม่งเป็นอย่างนี้มาตลอดเข้าใจได้ แต่อะไรที่มันเพิ่งมาใหม่ในหนังเรื่องเนี้ยมึงอธิบายแค่นี้เองเหรอ อย่างไอเรื่องที่ไอ้กัปตัน Marvel มันทำอะไรชิบหายอีกแล้วอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเคลียร์เหมือนกันว่ายังไง แม่งต่อยกันตุ้ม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 แล้วบอกว่ามึงทำชิบหายอีกแล้ว ตอนเดินออกมาก็เกาหัวแกกๆแล้วก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยมันชิบหายตอนไหนนะ แล้วพอมันอธิบายห่วยมากๆแบบนี้อ่ะทำให้หนังมันมีความจู่ๆเยอะมากเลยเว้ย แบบจู่ๆก็มาจู่ๆก็ไป จู่ๆก็หายทำให้ทุกอย่างมันรู้สึกจู่ๆทุกอย่าง อย่างเรื่อง side quest ที่ผมยกตัวอย่างมา จู่ๆมันก็จบไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรต่อให้เราเลย ปล่อยให้เราจินตนาการไปว่าไอ้ side quest นั้นอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป ได้ด้วยเหรอวะ แล้วพอมันอธิบายห่วย มันก็ทำให้ตัวร้ายของเรื่องแม่งโคตรจะห่วยเลย มันมาจากไหน มันทำอะไร ค้อนมันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันทำบางอย่างไปเพื่ออะไร มันเก่งยังไง เราแทบไม่รู้เลย ยิ่งตอนสุดท้ายของเรื่อง ซึ่งผมบอกไม่ได้เว้ยว่าแม่งทำอะไร แต่สิ่งที่มันทำแม่งโง่แบบโง่เหี้ยๆเลย โง่ชนิดที่ว่าคำตอบแม่งเขียนอยู่ตรงนั้นแล้วอะแต่แม่งเสือกไม่เลือก เลือกทางที่โง่ที่สุดแทน แล้วสิ่งโง่ๆที่แม่งทำก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่มีบทอ่อนที่สุดในบรรดาจักรวาล Marvel เลยก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งเว้ยที่ตัวร้ายแม่งทำออกมาดีกว่าตัวละครอื่นๆ คือผมรู้สึกว่าตัวร้ายแม่งมีความเป็น Hero มากกว่าตัวกัปตัน Marvel เยอะเลยว่ะ ตัวละครมันมีแรงจูงใจชัดเจน และมีความเป็น Hero มากๆ ยอมเสียสละตัวเอง เพื่อช่วยดาวของตัวเองที่กำลังจะดับ เทียบกับกัปตัน Marvel ที่ทำทุกอย่างชิบหาย และพยายามแก้ความชิบหายของตัวเองให้มันชิบหายหนักกว่าเดิมทำให้หนังเรื่องนี้มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นหนัง Hero เลย ตัวเอกมันไม่ได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือ Hero ของหนัง มันเหมือนเป็นแค่ตัวเอกที่มีพลังพิเศษ บินได้ปล่อยแสงได้สร้างแพลตฟอร์มได้ทะลุสิ่งของได้ แต่หนังมันไม่มี moment ที่แบบเออนี่แหละ Hero อ่ะผมยกตัวอย่างหนัง Avenger Endgame แล้วกัน ช่วงสุดท้ายที่มันสู้กับธานอสอ่ะเราจะได้เห็น Avenger มันทุ่มพลังทุกอย่าง บางตัวละครถึงขั้นเสียชีวิต เพื่อกู้โลกให้ได้ ซึ่ง moment แบบเนี้ยทำให้หนังซูเปอร์ Hero มีเสน่ห์ของมันเว้ย moment ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็น Hero ได้อะ moment ที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละ คือคนที่เราสามารถเรียกว่า Hero ได้ ซึ่งตัวร้ายมันมี moment แบบนั้นเว้ยเพราะแรงจูงใจแม่งโคตร Hero เลย แม้วิธีการมันจะเป็นตัวร้ายไปหน่อยก็เหอะ แต่ตัวเอกมันไม่มี moment แบบนั้นเลยเว้ย เลยทำให้ตัวเอกมันดูกากมากเหมือนกัน จากตอนแรกจะบ่นแค่ตัวร้ายอย่างเดียวนะไปมาตัวเอกแม่งก็บัดซบพอๆกันเลยนี่หว่า แต่เรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเหี้ยมากๆ คือพล็อตแม่งโคตรห่วยเลยพล็อตแม่งเล่นง่ายมาก จนน่ารำคาญ เหมือนดูคนที่บอกว่าเล่นเกมเก่งสัสๆแต่แม่งเล่นแบบ easy mode แล้วใช้สูตรโกงทุกอย่างอะทุกครั้งที่พวกคนดีแม่งเจอปัญหา ไอ้นู่นจะตาย ไอ้นี่ซวยทำไงดีวะพล็อตของหนังมันจะวางวิธีการแก้ปัญหามาให้เลย โดยที่ตัวละครไม่ต้องเหนื่อยหา หรือคิดวิธีการแก้ปัญหาอะไรเลยเว้ย หรือที่หนักกว่าเว้ย คือมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่อารมณ์คล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์ พอเจอปัญหาปุ๊บไปถามแม่ง แม่งจะรู้และให้วิธีการแก้ปัญหามึงทุกครั้งเลย แต่มุกของมันคือมันจะบอกในเชิงวิทยาศาสตร์ให้มึงฮะก่อน แล้วมันค่อยให้คำตอบมึงเป็นภาษาคนให้มึงอ๋อทีหลัง ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ สมมติผมถามว่าเฮ้ยทำไมเจียวกูแข็งวะ แม่งก็จะตอบว่า อ๋อ เพราะว่ามึงอะหลั่งสารแบบแบบแบบไปที่บลูบลูทำให้มันกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนแบบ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 อะไรอย่างนั้นอะแล้วพอมึงฟังแล้วก็จะฮะ แล้วมันก็จะตอบว่าเพราะมึงเงี่ยนยังไงล่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นทั้งเรื่อง แล้วคำตอบมันมักจะถูกเสมอเลย จะต้องมีคนให้คำตอบ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกฝั่งตัวดีแม่งแก้สถานการณ์ตรงนั้นได้ แบบง่ายมากๆ ดูแล้วแบบโหยพล็อตมึงคิดง่ายจังเนาะ แล้วพอพล็อตมันคิดง่ายแบบเนี้ย มันทำให้ตัวละครมันดูมีแต่พลัง แต่ขาดความสามารถในการแก้ปัญหา ขาดสมอง ขาดการตัดสินใจที่ดี และขาดเหตุการณ์ที่ทำให้คนกลายเป็น Hero เพราะบทมันส่งให้พวกนี้มันไม่ได้กลายเป็น Hero เลย เพราะทุกอย่างมันง่ายไปหมด มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าสำหรับผมแล้วอะหนังเรื่องนี้แม่งไม่ใช่หนังซูเปอร์ Hero แต่เป็นหนังที่คนปล่อยพลังได้ มีความสามารถ โอ พี สัสๆไม่แก้ปัญหาที่ตัวเองก่อไว้ โดยทำให้มันหนักกว่าเดิม ทำให้ถ้าเกิดว่าคุณถามผมว่าผมจะให้คะแนนสักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สักสามแม่ครัวเต็มสามช่าแล้วกัน มันตั้งใจจะออกมาให้เป็นสามช่านะ แต่พอบทมันส่งไปให้ไม่ถึงอ่ะ มันก็เป็นได้แค่สามแม่ครัวเท่านั้นแหละ จริงๆผมว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้สนุกกว่านี้ได้นะ มันมีพล็อตที่น่าสนใจ มันมีตัวละครที่หลายคนชอบ มีนักแสดงที่เก่งชิบหาย มีทีมสร้างที่โคตรความสามารถ มีเงินมหาศาล แล้วเพราะมันก็สามารถเล่นอะไรได้เยอะนะเอาจริงๆแล้ว แต่หนังมันขาดการเล่าเรื่องที่ดี ขาดการเขียนบทที่ดี ขาดตัวละครที่ดี และที่สำคัญขาดจิตวิญญาณความเป็นหนังซูเปอร์ Hero เป็นอย่างมากทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีมันเลยก็ได้ มันไม่ได้เพิ่มอะไรให้จักรวาลของ Marvel มากมายอะไรเลย นอกจากเอาไว้เชื่อมกับหนังเรื่องอื่น ที่จะตามมาในอนาคต และประกาศสิ่งที่มันพูดไปแล้ว ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นในตอนท้ายเครดิต นอกนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีหนังเรื่องนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปแล้วเกิดสงสัย ว่าหนังเรื่องนี้กูควรไปดูไหม ไปดูว่าจะเสียดายตังค์หรือเปล่า กูออกมาแล้วสมองกูจะกลายเป็นเด็กน้อยไหม ผมมี ห้าคำถามที่จะถามคุณครับ หนึ่ง. คุณเป็นแฟนเดนตายที่ต้องดูหนังของ Marvel ทุกภาค แม้มันจะห่วยขนาดไหนหรือเปล่า สอง. คุณชอบกัปตัน Marvel ไหม สาม. คุณชอบหนังสไตล์ Marvel สมัยใหม่ ที่เน้นไปที่ตลกและ character โง่ๆไหมล่ะ สี่. ในใจคุณคุณคิดว่าคุณอายุ สิบห้า ขวบแล้วหรือยัง และ ห้า. คุณดูหนังของ Marvel ที่ต้องดูทุกเรื่องแล้วหรือยัง ถ้า สี่ ใน ห้า คุณตอบว่าใช่ คุณไปดูหนังเรื่องนี้ได้เลย คุณจะออกจากโรงแล้วมีความสุขกับผมแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ คุณก็จะมานั่งบ่นแบบผมนี่แหละ และถ้าคุณอยากเห็นผมบ่นแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยแหละ ที่เป็นหนังที่ทำให้ Marvel กลับมาคืนฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้คอมเมนต์อธิบายมาว่า Marvel สมัยนี้มันดีกว่า หรือเท่ากับ Marvel สมัยก่อนยังไงด้วยแล้วกันนะครับ เอาละผมไปแล้ว เดือนนี้ทำสามคลิปแล้ว ปวดหลังชิบหาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย